หน้าใสสิได้หน้าใสๆผู้สาวสิได้มัก แม่มาหัวนั่นอันนี้เอียง ถ้ามันถ้ามันสมมุติว่ามันมันร้อนมากมันก็จะกระเด็น สมมติว่ามันมันร้อนมากมันก็จะกระเด็นไงสวัสดีค่ะ ฮ่าฮ่าแต่ละคนเหมือนสั่น มึงเหมือนคนสดใสตลอดนั่นแหละในหัวใจไม่ไผรู้ดอกว่าคืออีหยังเวลาหาลองเทียอยากด่าคนก็กระด่าไปเลยแต่ว่าหน้าก็กระใสซื่นอยู่เด้ บางมือที่แบบลูกเป็นคนชอบเห็นความสุขของคนอ่ะวันไหนที่คนมีความทุกข์แม่ก็จะหน้าหมองไปด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นผัวหรือเป็นหมาไม่สบายหรือใครก็แล้ว แต่คนรอบข้างถ้าเขามีเรื่องมีอันใดอันหนึงเนี่ยค่อยก็จะหน้าไม่เสบยนั่นแหละแสดงว่าค่อยไปเป็นทุกข์กับคนอื่นค่อยไม่ค่อยเป็นทุกข์กับตัวเองนะ ชีวิตตัวเองอ่ะไม่รู้อะไรสุขอะไรทุกข์ ไม่ค่อยเป็นทุกข์กับตัวเองเป็นทุกข์แต่กับคนอื่นไม่รู้เป็นอะไร เอาจริงๆถ้าสมมติว่าคนอื่นเป็นความสุขนะพอตุ้มมีความสุขสบายหรือวันไหนยูมิไม่สบายยูกิไม่สบายค่อยจะมีความทุกข์หน้าค่อยมันจะแสดงออกมาเลย จริง มันเป็นอย่างสี่แหละสัจธรรมของความเป็นแม่ เมื่อใดเขา อันนั้นค่อยกับมีความสุขไปน้ำเขา ฮ่าฮ่าสุดยอดแม่อีเลีย ค่อยบ่ค่อยมีความสุขกับตัวเองดอกมีความสุขกับของคนอื่นนั่นแหละไว้ก่อนนี่กูเตือนเลยเด้กูแลนหนีอีหลีเด้ <laughs> สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ acting ปะ acting เลือดช่วยด้วย ลูกชิ้น แก๊งสี่สาวลูกชิ้นแล้วเขาไล่สดข่อยเพื่อนเขาไปหัวเขาอยู่ว่าเขาไปใส่ว่าชั่วโมงนี้นะ เขาไปใส่ว่า ใส่ว่า สุดยอดเลยค่ะแม่อุ้มใจดีขอบคุณค่ะขอบคุณผัดกะเพรา ตอนนี้ทอดไข่ดาวอยู่พี่น้องแล้วมันก็กระเด็นมาเดียว กระทะไม่ล่างไม่มันบอหนูหนูอย่ากระเด็นนะแล้วเขาสั่งไว้ด้วยว่าไม่ให้เอาสุกมาก อ่ากรอบนอก แล้วก็ยังมีไข่แดงเยิ้มสั่นโอ้ยใส่หมวกกัน ใส่หมวกกันน็อก ให้ก่อนไปใส่หมวกกันน็อกใส่ เสียงหวานจังน้องยูยูใส่เขาขึ้นมายูนี่เขาไปห้องเขาแล้วคุณ เสียงมันยังอุ้มนี่แล้ว ว้าทุกคนทุกคน ประสบความสำเร็จไหมเนี่ยถือว่าไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเทเบิ้ง ถือว่าว้าวโอ้ หน่อยวะ อย่ากระเด็นนะ ไอ้เจ้าเต้าอย่ากระเด็นนะ เดี๋ยวเขาเหยาไข่เค็มออกมาถอด นี่เป็นไงวะไข่เค็มทิ้ง นี่แต่ว่ามันแอบสุกนิดนึงบีบีเลือดบ่เลือดบ่หนูรด แม่ค่ะอุ้ม ขายกาแฟแล้วก็ทอดไข่ดาวด้วย เลิศ เรียลลิตี้วะ มวนปะ เฮ้ มวนอยู่เจ้าผู้เดียวแล้วจะเรียนเฮ็ดหัวเขาตีแบบนี้ คุณตุ้มเราไปธุระ ไปคุยงานไปคุยงาน เขาก็มีงานเขาต้องคุยนะ เขาตุ้มเขาไปคุยงาน ข่อยมีแต่ว่าหมู่ข่อยมีธุรกิจหน่อยที่เห็นนั่งหน้าแหล่ๆพ่อใหญ่ตุ่มนั่นเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยนั่น ไปคุยงานค่ะไปคุยงานงานเข้า ช่วงนี้ลูกน้องก็งานใกล้จะหมดแล้วไงเพราะว่า มันเป็นช่วงไอเนี่ย พอดี จะเปิดงานให้ลูกน้อง อาจจะเปิดในเขตกทมเพราะว่าเราต้องอยู่กทมกันยาวๆมันต้องดูว่าคิวหนังน้องเป็นยังไงมันต้อง balance กับงานลูกด้วยงานเราอะ เราจะได้ดูแลตรงนี้เดี๋ยวไปเปิดงานไว้ให้ลูกน้องสักงานสองงานไม่เอางานใหญ่มากไม่เอางานระดับร้อยล้านพันล้านนะคะเพราะบริษัทเราเล็กๆ ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ วาย เค เค Smile Group เนี่ย เราก็รับงานอ่า ทำ อ่าตัดเหมาต่ออะไรเงี้ยพอให้ลูกน้องได้มีงานค่ะเหลือ หลังละแสนสองแสนไป มันเหลือกับมีเข่าดาบกับมีแต่ว่าก็รับจบให้พอให้ลูกน้องมีงาน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดอ่ะมันก็จะเห็นน้ำเห็นเนื้อเพราะลูกน้องเราอยู่ตรงนั้นกัน เดี๋ยว ต้นปีหน้าแม่อุ้มจะเปิดไอ้นี่ละผมที่นะคะเฮ็ดธุรกิจไว้ให้อัน บอส ทั้งสอง แล้วเขาทำให้แม่อุ้มไหม พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเนี่ยแหละเฮ็ดไว้ให้พ่อกับแม่เนี่ยเฮ็ดไว้ให้ อย่าไปไหนเด้อ แม่แม่ขอความ เผื่อแม่เผื่อแม่ขอความช่วยเหลือ มีใครเข้าช่วยแม่ยังมือนี้แม่ยังล่ะ มามานะ อยู่หันละ ตอบเพี้ยนเนี่ย ผู้ใดถามยังก็ตอบเข้าไปเลย เพี้ยนเนี่ยผู้ใดถามยังก็ตอบเข้าไปเลยตามนั่นล่ะ ไม่ต้องแอบแย่ ตุ๊กแก มันร้อง <laughs> สาเหตุไปทุกคน ฟูบาเลือดบอลดหิวไหม หิวไหมหิวไหม เออวันที่สาวๆมาไลฟ์เราเอามาทำกับข้าวดีกว่า เล่นอยู่ผู้เดียวสนุกสนานอยู่ผู้เดียวพี่น้อง นั่นแหละเรากลับไปคุยงานแล้ว ก็ให้ลูกน้องแบบลูกน้องแบบคือเสร็จจบงานที่บ้านหลังของแม่อุ้มแล้วลูกน้องก็จะแบบว่างงานไงเผื่อให้ลูกน้องไม่ได้ว่างงานเดี๋ยว ความที่ที่เขาเขาไปดูก่อนมันมีงานมางาน เขาไปดูงานเขา เห็นแล้วนางงานเลยแต่ว่าเราไปเห็นอย่างเดียวเราเห็นได้น่ะเราทำงานตลอดนะคะบริษัทแม่อุ้มรับเหมาก่อสร้างทำ ก่อสร้างทุกชนิดทุก everything จิงกาเบลแกงหน่อไม้ เนเดอร์มาสั่นโอเคโอเคได้ได้แล้วแกงหน่อไม้แกงไก่ใส่หน่อไม้สักแซ่บเลยลุง มาเนี่ย ลูกน้องกับมีพ่อประมาณค่ะแต่ลูกน้องเล่าครับแมคโครครับอันรถถมดินในเบิร์ดเนี้ยเดี๋ยวจะ รับถมที่ด้วย อิฐหินปูนไส้เกินมาก เจ้าสิไปอยู่บ้านบริหารบอกว่าแน่ละ ว่าแน่ละ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ ทุกคนทุกอย่างมันไม่ได้จีรังยั่งยืนนะ ทุกอย่างมันเป็น step ของมัน อีหลีไม่ได้บอกว่าเฮ้ยแล้วน้องเป็นศิลปินก็เป็นไปสิ ถ้าดังอยู่ก็คือดังต่อไปแล้วมีงานก็มีงานต่อไปแล้วถ้ามันไม่ดังไม่มีงานแล้วหรืออะไรแล้ว อยากทำธุรกิจส่วนตัวก็จะไปทำไว้ให้จะได้ไม่ลำบากกัน เนี่ยทุกวันนี้ก็ทำอยู่นี่ไงเนี่ย ธุรกิจส่วนตัวนะเนี่ยอันนี้คือส่วนของแม่อุ้มนะ เป็นเจ้าของแบรนด์เป็นอะไรเองเนี่ย แต่ส่วนของพ่อตุ้มก็ทำเยอะมากทั้ง เกษตรแกทั้งบริษัท บริษัทแม่อุ้มมี ขายพวกปุ๋ยพวกอย่างน้ำเด้อตามไปดูนะคะตามพื้นที่การเกษตรตอนนี้วางร้าน วางที่ร้านต่างๆ วางที่ร้านต่างๆในหมู่บ้านนะคะ เพราะตรงนี้ไม่สามารถขายแบบพวกนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยมันปักตะกร้าไม่ได้นะคะ อ่ามีเดี๋ยว ต่อไปกับเซเดลุยตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัวแทน ขายอยู่ตรงนั้นนะ อันนี้บอกคร่าวๆแต่ตอนนี้ตัวแทนเราเปิดตลอดนะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยากรู้จักกาแฟอุ้มรักถ้าใครเป็นตัวแทนนะร้านค้าอยากเป็นตัวแทนร้านค้าให้ทักมา ให้ทักมานะคะ เพราะอะไร เพราะว่า คนที่กินแล้วประสบความสำเร็จอะส่วนมากไปบอกต่อแล้วร้านค้าตามหมู่บ้านอะอยากได้กันมากเลยตอนเนี้ยแต่ไม่กล้าเปิดกลัวได้เปิดแบบท่านก็ได้ ดิฉันไม่ได้แบบ ต้องเปิดแบบอะไรขนาดนั้นเหมือนคนอื่นต้องเปิดเป็นรถกี่รถอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะคะ เปิดซ้ำใดซ้ำหนึ่งก็ได้พี่น้องได้เป็นตัวแทนแล้ว รับเหมา ถอนมันถอน โอ้ยแต่สมัยข่อยเฮ็ดให้มันข่อยเคยไปเหมา ถอนมัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คือทุกคนถามว่าเอ้าบริษัทนุ่มเปิดได้ขนาดนี้ข่อยเปิดได้ฮอตเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ พื้นฐานบริษัทข่อยคุณ เอาประกันสูงอยู่นะ คุณจดทะเบียนน่ะ ครบวงจรค่ะบริษัท วาย เค เค เปิดไว้ครบวงจร เอาไปเบิ่งได้นะ ภาษีครบ ทุกอย่างจบไม่ใช่อุ้มทำเองหมดทุกอย่าง เห็นนางว่าแบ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 อยู่นี่ก็ฉลาดเฮ็ดอยู่ เป็นเจ้าของบริษัทอยู่เด้นี่ ประมาณนึง <laughs> เออ ทุกคนสงสัยพ่อตุ้มไปไหนไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามหาแกนะแกไปคุยงานกับลูกค้า แล้วก็จะล่วงล่วงไปหาอ่านายห้างด้วยเพราะว่าไปคุยงานอยู่แถววันคนน่ะ แถววันลำลูกกา ไปดูงานแถวลำลูกกาแล้วว่าจะล่วงเข้าไปหาเนี่ยอ้ายล่วงเข้าไปเลยนะโอ้ย ล่วงเข้าไปเลยกันนายห้างนะเหมือนสัน วางแผนงานต่างๆ ไม่เราเราไปขอเบิ่งไอ้นั่นนะคิวงานเราจะได้วางแผนงานเพราะว่ามันต้อง balance กับคิวงานลูกเพราะว่าเราก็ยังปล่อยให้คนอื่นมาขับรถแทนพ่อตุ้มไม่ได้เราก็ยังดูแลลูกเราอยู่ไงที่จะเข้าไปก็คือจะไปดูว่าอ่าคิวงานอ่ะมัน balance กับงานแกไหม ถ้างานแกมันคืองานรับงานในกรุงเทพตอนเนี้ยมันจะต้องเข้าไปดูงานทุกวัน มันจะต้องเป๊ะด้วย ไม่รู้ว่าเป็นงานอะไรเดี๋ยวเขาดูแล้วเขากลับมา ตอนนี้แม่ก็ขายที่ร้านอยู่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะตามป้ายได้เลยหรือจะตามโปรโมชั่นก็ได้แต่ว่าถ้าใครแบบ ขายปลีกอะเนาะมันก็เข้าใจอยู่ เอาพักหลังมาทำไมมันเป็นไข่อันเนี้ยจะเป็นไข่ลูกเขยแล้วอะ ข้างในมันจะไอ้นั่นไหมกรอบข้างนอกมันกรอบนะแต่ข้างในไม่รู้มันจะเป็นอะไรให้เขาไหม ทอดไข่เป็นแผงว่ะพี่น้อง สุดยอดปะ ยายจะเพศเป็นตาทรมานเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจิ้มได้เลย จิ้มได้เลยค่ะ ใครบ่แซ่บข่อยสิเครียด ใครบอกว่าบ่แซ่บข่อยสิเครียดเลยมื้อนี้ โอเคแซ่บ <laughs> มันบ่แซ่บข่อยเครียดเลยก็บอกเลย อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาหารไม่อุ้มมาซั่น ถึงจะเฮ็ดอย่างจะเฮ็ดจิ้มมาค่ะจิ้มใสจิ้มจ่อยจิ้มแล้วแล้ว เห็นบอสมันน่ะบอสข่อยสร้างงานแล้วเขาก็ไป บอสที่แท้จริงอะคือเขานั่นล่ะเขามาสร้างงานสร้างงานเขาแล้วเขาก็ไปแล้วค่ะ ดีปะเขาเจ้าว่าพนักงานสั่นผู้ใหญ่นั่งทั้งทอดไข่ทั้งขายพนักงานขายสั่นยอดมนก ทอดไข่เบิดแผงป่านเนี่ย วันนี้พี่มั่นเทละสูบอกเลย บอกเลยว่า อีกหน่วยหนึ่ง ฟาดทอดไข่แผงหนึ่งพี่น้อง เต็มที่กับชีวิต ไปควันลงอีกกันนะว่าปวดที่เหลือแท้ แล้วทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะพอเราทอดไข่เสร็จอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเอาน้ำมันทิ้งเราก็ผัดกะเพราต่อได้เลย สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้าไม่อุ้มด้วยนะคะ นี่ตนค่ะมาพี่น้องซี่โอนั่งขายของเฮ็ดกับข้าวบ่เคยเห็นบ่ โครงการนี้คุณจะเคยเห็นบ่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนเป็นพยาน ว่าคอยทำจริงขายจริงเล่นจริงเจ็บจริงไม่มี stand-in ซี อี โอนั่งขายเองทำกับข้าวเองผัวพ่องโคกพ่องสากคุณอ่ะเห็นบ่ผัวน่ะพ่องตะหลิวคุณอ่ะ ชีวิตข่อยปิดมึงกันนะมันก็เสือนแค่กระเด็นใส่คนตี ต้องเบิ่งตี ไม่ ต่อสู้แท้ หล่อนอย่ามาเก่งใส่ฉัน คือทอดหลายแถมไม่อุ้มมันหลายคนกินค่ะแม่แม่ลูกเต้าเด้าดากหนูนี่เด้ ลูกเต้าเด้าดากหนูเขาหาเขากินคนละสามสี่ไข่ยังจังไหน มาไปเนี่ยพากันนั่นถือจานมาต้องว่าใช่ไหม แต่อย่างหัวพี่น้อง เรียกแบบนี้ดีค่ะแม่ชีวิตปกติ โอ้มันกับปกติโพสชีวิตข่อยลวดปวนเป็นตาคนอื่นเขามาเบิ่งเป็นตาอยากหัวเนาะครอบครัวเจ้านี่เป็นตาอยากหัวอยู่เนาะไม่ใช่ผมแม่น พวงขายของพวงเฮ็ดแนวกิน พวงยากกันลูกคือฮาคือฮานี่เป็นชีวิตที่ปกติทำเรียลลิตี้ให้คนดูคักอีหลีพี่น้องไปทอดไข่ดาวแล้วๆข่อยสิผัดกะเพราได้บาดนี้ ต้องเปิดตัวนี้ก่อนสิมีคนในทำคอนโดนี่หอมได้บาดเนี่ย แล้วก็สิมีเด็กน้อยสองตัวจามได้บัดเนี่ย เรียลลิตี้สุดๆป๊าดทอดไข่ แซ่บปะเนี่ย เขาจะแวะมากินข้าวใช่ไหมใช่ค่ะ จะไปงานจะแวะมากินข้าว แต่เขาแวะในสูเขาก็เป็นแฟนกันเลยเขาแวะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเนี่ยเห็นว่า เออตอบแทนทุกคนจะสงสัยไม่ต้องไปสงสัยอย่างมากมายหรอกค่ะคิดเอาไป เดี๋ยวรับตาแล้วก็เลี้ยวนาเป็นฝ้า เออมันควรควรจะเป็นแบบนี้แบบนี้ก็จบเอาไม่ต้องสอบไว้ นี่ ไข่ดาวทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหน่วยพี่น้อง อยู่ในหนีกองเอเล่มานี่รายการต่อไปประการผัดกะเพรา จบ เจ้าถาเบิง พวกเจ้าถาเบิง ว่า ความแซ่บสิขนาดไหนพี่น้องเปียกไข่กล่องเอเล่ เด้อ บาทนี้ เยี่ยวติตีสุดๆหาแนวอันนั่นก่อน หาแนวใส่อันผัดกะเพรากัน อ่านี่ ใส่อันนี้ไปให้เขาเลย แล้วข้าวใส่อะไรไปวะ หมอของเขาสุมาบ่นี่ บ่แหละเนาะ เดี๋ยว หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะแจก แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์เด้อถ้าเพิ่งว่ารูปสำเร็จไม่ได้เป็นยังไง ความเรียลลิตี้ของแม่อุ้ม ในการนั่งผัดกะเพรา หุ่นตะเคียงผุ่งไข่แกมีตาประทับคนได้เลย เป๊ะเวอร์ปะ มีอะไรบ้างเนี่ยอืมแบบ มีกุศลว่าแบบนี้ พวกอะไรล่ะ ยอดไหมล่ะ ยอดไหมล่ะ อืม มาอีกแล้ว แน่จะผัดแล้วนะ จิ้มมาได้เลย ทุกคนรอลุ่น โอเค ผัดต่อได้เลยแล้วเอานี้ออก ใส่น้ำมัน อุฟ้าก็เลยนั่งมองหน้าเดี๋ยวปิดไปก่อนพักไว้ก่อน พักให้มันเย็นก่อน แล้วค่อยกะเพราลง พี่น้องข่อยผัดกะเพรานี่คือข่อยจะบ่ใส่บักทั่วบักหยังคือจังคนอื่นเขาเด้ การใส่นี่มันคือมันบ่แซ่บมันบ่มันบ่นั่นข่อยจะผัดเป็นเนื้อเป็นหยังก็คือผัดลงเลยแล้วก็ใส่กะเพราเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จิ้มได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะห้าร้อยกว่าคนมาดูความเรียลลิตี้ของดิฉันนั่งขายกาแฟขายสบู่แต่ว่าทำกับข้าวด้วยเนี่ยเรียลลิตี้สุดๆบะ ขอบคุณนะคะ จิ้มมาได้เลยเมื่อกี้บอสเขาเดินมาสั่งว่าเขาจะกินอ่าผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวอ่ะซันข้าวสวยร้อนๆใช่ หุงข้าวหุงแล้วค่ะจิ้มค่ะทางนี้ยังไม่ได้ อย่างเนี่ย หยุดเลยสามห่อโอเคสั่งมาโอเคแล้วแม่จิ้มบ่เป็นให้ลูกหลานจิ้มให้ก็ได้แม่เพื่อนให้ต่อต่อมันมีส่วนลดหลายมันมีคูปองเด้อ จิ้มได้เลยใครอยากจ่อยอ่ะกินขนาดไหนก็ยังจ่อยแม่อุ้มอ่ะกินทั้งวี่ทั้งวันดูแม่อุ้มด้วยทำกับข้าวแข่งกับแม่อุ้มด้วยค่ะขอบคุณนะคะชีวิตพวกเราก็เรียลลิตี้อย่างนี้แหละเพียงแต่ใครจะถ่ายทอดให้ใครดูไหมแต่แม่อุ้มมาถ่ายทอดให้ทุกคนดูก็ดูไปเลยค่ะ ดูแล้วสงสัยอะไรก็ถามได้แม่อุ้มเป็นคนตอบได้หมด ไม่ต้องสงสัยอย่างเป็นคนเรียลลิตี้เราเป็นคนตรงๆด้วย ไม่ค่อยแอบแอดอกแม่อุ้มกับยุกีจะประมาณเดียวกันใครจะแอปก็แอปไปเลยแต่ว่าดิฉันไม่ค่อยแอปแอดิฉันจะเป็นคนที่พูดตรงแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีไปซะทุกเรื่องหรอก มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นแหละชีวิตคนเรามันก็มี ทั้งดีและทั้งร้ายและทั้งเสียและไม่เสียนั่นแหละ อยู่ที่ว่าเราจะมีจุดไหนมากน้อยกว่ากันมีมีดีมากดีดีน้อยเสียมากเสียน้อย แค่นั้น พรุ่งนี้ <laughs> ผัดกะเพรากินบ้างดีกว่าว้ายที่สุดแล้วเนาะมาเลยค่ะตอนเช้าสั่งสี่ห่อแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อ สั่งได้เลยเด้อนี่กาแฟอุ้มรักกินแล้วจ่อยลงเหมือนดิฉันยี่สิบหกขั้นลงมาจาก แปดสิบจุดสองสอง ตอนนี้ลงมาเหลือห้าสิบหก ลงไปยี่สิบกว่าโลเพราะอีหยังเพราะนี่แหละค่ะนี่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 อันนี้ นี่ หมูเราก็มาเป็นแพ็คอย่างนี้ ทุกอย่างคัดสรรทุกอย่าง ทุกอย่างสะดวกสบาย มีความสะดวกสบายทุกเรื่องอยู่ที่นี่ ซึ่งดิฉันก็มา พึ่งอาศัยใบบุญคอนโดมิเนียมเนี้ยตั้งแต่เมื่อสามปีที่แล้ว ก็อยู่แล้วก็ผูกพันลูกๆก็ออกเฮี้ยนออกซ่านไปอยู่ก็จังอย่างนี้ได้พี่น้องใบหมอนก็อยู่ห้องนั้นเฟิร์สก็อยู่ห้องนั้นยุกีก็อยู่นี่ยุกีอยู่เฟสเดียวกันแล้วอยู่ตรงนี้ พี่ใบหมอนอยู่อีกเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งพี่เฟิร์สอยู่เฟสสี่ แต่ทุกเฟสแม่อุ้มสแตมป์บัตรจอดรถหมดเพราะแม่อุ้มมารถมาจอดหมด ให้ลูกๆได้จอดรถสะดวกสบายกัน ของคันของเฟสเนี้ยห้องเนี้ยคือจอดรถของไหทองคำจอดรถตู้ รถเก๋งก็คือตอนแรกไปจอดเฟสสี่ของพี่เฟิร์สพี่เฟิร์สยังไม่ได้มีรถตอนนั้นอะไม่รู้ว่าเฟิร์สนอนไหนนอนนี่หรือนอนที่บ้านบิ๊กก็ไม่รู้เพราะเฟิร์สเขาก็มีแฟนเนาะเขาก็ไปคลินิกพี่บิ๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเรื่องจริง เขาก็จะนอนนี่บ้างหรือไปนอนบ้านแฟนเขาบ้างบ้านแฟนเขาก็อยู่แถวเนี่ย เป็นคลินิก กินกาแฟแล้วระบายดีนั่นแหละพี่ใบหม่อนเขาก็อยู่ห้องเขา ห้อง ห้องเท่ากันกับของยูพี่ใบหม่อนเขาก็รับผิดชอบเองห้องนั้นคุณยูเขาก็รับผิดชอบกันเองค่ะไม่ได้เกี่ยวกับแม่ค่ะ เขาผ่อนเอา หรือจะซื้อสดก็ไม่ยังไม่ได้เซ็นสัญญากันแน่นอนอะไรยังไงก็นัดกันอยู่เนี่ยเข้าอยู่ก่อนนั่นน่ะยังไม่ได้ตกลงโอเคว่ายังไงอะไรยังไงให้คุยกันก่อน แต่ของพี่ใบหม่อนเขาอาจจะซื้อเขากำลังทำเรื่องอยู่ แม่สั่งแล้วสองห่อขอบคุณค่ะแม่อุ้มก็มีรับผิดชอบอยู่ห้องนี้แล้วก็ส่วนของห้องพี่เฟิร์สมันคือห้องของพนักงาน แล้วก็จะคุยกันอีกว่าถ้าพี่เฟิร์สอ่ะ แต่ไม่อยู่จะไปอยู่นู่นก็แม่อุ้มอาจจะคืนห้องห้องนั้นนั่นเช่าอยู่ หรือถ้าพี่เฟิร์สจะอยู่ต่อ จะอะไรยังไงก็ค่อยว่าแต่ว่าพนักงานทุกคนก็มีสิทธิ์ไปอยู่นะ เพราะแม่อุ้มตั้งใจว่าห้องนั้นนะเช่าให้พนักงาน สามห่อได้ติวะให้เขากินแบบจุใจเลยเนาะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำค่ะ อืม ตรวจบริษัทมืออื่นกับอะไรนั่นหรอกหมูบดบดมาอย่างดีเลยนะคะเนี่ย ดีมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแม่สั่งแล้วขอบคุณค่ะจิ้มได้เลยค่ะจิ้มได้เลย คุณยูเขาก็จะรับผิดชอบกันเองตรงนั้นน่ะของส่วนของเขาอะ เกี่ยวกับเสด็จแม่ แต่ว่าถ้าจะให้เกี่ยวก็เกี่ยวได้ ดิฉันก็ดูแลให้ ดีป่ะ ได้ยังกินแรงผัดกะเพราหมูให้ลูก เขาจะกินผัดกะเพราหมู บอกลูกนี่เจ้าแล้วลิติเกินนะเกินปะเกินอยู่แต่ว่ากะ ชัดเจน ว้ายคืออาหารอะไรมางุ้มบัดนี้อ้าว เจ้าสิห้องอย่างง่ายข่อยลืมท่านข่อยลืมสนลืมข้าวไปข้าจะเว้าแล้วก็แบบขึ้น อ่ะก็บ่มีแมงวันแมงหยังดอก ลืมสื่อฝาซี่ จิ้มมาได้เลยค่ะจิ้มมาได้เลย แล้วตุ้มก็ไปคุยงาน เขาเพิ่งจะได้งานใช่ไหมว่าจะอยู่กรุงเทพหลายวันไปถามในห้างนะว่าคิวงานมันอ่า ได้ยากไปต่างจังหวัดบ่เขาสิบริหารถือว่าเขาสิลงมาลงมือใดเอาคนงานมาลงสินะ เริ่มทำอะไรอีกรับเหมาก่อสร้างค่ะ เล็กๆนะยังไม่ใหญ่นะ บ่มีเวลาไปประมูล แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะประมูลเข้าประมูลได้อะไรเงี้ย มีเวลาเข้าไปประมูลพยตุ้มเล่า ตุ้มเป็นผู้รับเหมานะ ถ้าทุกคนไม่รู้คือผู้รับเหมาเลยแหละประมาณการก่อสร้างได้อิฐหินปูนทรายน้อยที่จะพลาด พลาดน้อยมากแล้วก็โครงสร้างทำดีมากบ้านเจ้าของนี่โครงสร้างเฮ็ดดีครับจนว่ามันสายแล้ว บ่บ่พอใจเอาไม่เลย บ่พอใจแล้วเอาไม่เลยเด้นั่น เพิ่งจะเบิดหลายเปียงเขาเบิดหลายอีหลีค่ะพี่น้องเฮียนหลังเนี่ย บอกลูกเลยเด้ว่าสิพากันอันใดจังใดลูกว่าหลังนี้ก็พอละมั้งว่าซั่น อยู่อุดรมีหลังเดียวหลังนี้ก็พอละมั้งว่าซั่นหลังใหญ่แล้วของเขาอะ ก็โอเคแหละจริงๆก็มีความสุขเนาะแม่อุ้มได้ให้คนที่เรารักกินจริงค่ะนุ่มกับมีความสุขเขามีความสุขลูกมีความทุกข์หนาข่อยก็จะมองดอกข่อยบ่เคยมีความทุกข์กับเรื่องของเจ้าของข่อยมีความทุกข์แต่กับเรื่องของผู้อื่น คันลูกข่อยแบบ ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าลูกข่อยแบบบ่หิ้วใจส่วนใดลูกข่อยมีข้อ บาด หมางกับไผหรือมีข้อหม่นใจขัดข้องหมองใจอะไรกันเราก็มันจะออกสีหน้าแม่นี่แหละเพราะว่าแม่นึกกังวลด้วยแล้วก็แม่ก็เป็นห่วง ไม่ใช่อะไรหรอกไม่เข้าไปยุ่งหรอกแต่ว่าก็คือเป็นห่วงนั่นแหละ ลึกๆก็คือมันออกเลยแหละแต่ถ้าเป็นเรื่องของตัวเองนะทะเลาะกับผัวกับบ่มีปัญหาอย่างไรข่อยชัดเจนไปเลยปึ้ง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 แล้วก็จบ เรื่องของตัวเองไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมีแต่ปัญหาทุกวันนี้ค่อยจะคิดตามลูกๆบอกสู่ก็ค่อยอยู่ค่อยกินกันนะลูกนะ ถ้ากันเฮ็ดกันสร้างไป สักวันหนึ่งอะไรที่มันใช่มันก็จะใช่ อันไหนที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีค่ะ บอกได้คำเดียวว่าอันไหนใช่มันก็ใช่ จริงค่ะหัวอกแม่เข้าใจเลยแม่นคันมือใดอันลูกเบิกบานลูกเข้ากันได้ลูก มีความสุข สนุกสนานข่อยก็ยิ้มเยี่ยมแจ่มใสเขาไม่ได้คิดอย่างไรเนี่ย เขาได้ไปคิดว่าโอ้มึงเฮ็ดจังซี่มึงแน่จังซี่เขาไม่ไปคิดเข้ามาเฮ็ดจังซั่นจังซี่ของลูกเลยข่อยเป็นคนที่ เฮ็ดโลดมีความสุขก็เฮ็ดไปบ่มีก็เศร้าเฮ็ดเท่านั้น ทุกข์ไหมสิ่งที่เจอหน้าลูกครั้งแรกที่ลูกเดินเข้ามาแต่ละคนมีความสุขดีไหมแม่จะถามอย่างนี้ มีความสุขบ่ทุกมื้อนี้ไปยังได้ถามไหมท่านแม่จะถามก่อนเลยว่าทุกวันนี้มีความสุขไหมถ้าบอกว่าสุขมากอ่าความสุขระดับไหนระดับสิบให้แปดให้เก้า บางทีก็บอกเขาว่าขออย่างเดียวอย่ารำคาญกับคำถามแม่คำถามแรกเจอดอกแรกแม่อุ้มจะถามว่ามีความสุขไหมทุกวันนี้ ทุกคนพี่ใบหมอนเดินมาก็ถามพี่เฟิร์สมาแม่อุ้มจะถามว่ามีความสุขดีไหม ถ้ามีความสุขก็คือโอเคจบ ไม่มีความสุขก็คือไม่มีความสุขเรื่องอะไรก็จะถาม เขาก็จะหนึ่งสองสามให้เราถ้าเขาบอกได้ถ้าเขาบอกไม่ได้เขาก็จะไม่หนึ่งสองสามให้เราแค่นั้น นี่แหละนี่คือความเป็นแม่ ตุ้มจะถามซ้ำมีอีเหลียตุ้ม จะไม่ถามเรื่องอื่น ถ้าทุกทุกเรื่องอะไรจะถามเรื่องแบบจะถามแบบนั้น ถ้าไม่มีความสุข มันเกิดจากอะไรล่ะ ก็จะถามประมาณนั้นเขาก็จะบอกว่าหนึ่งสองสามถ้าอย่างยูกิจะไม่แอบแอยูกิจะเป็นคนพูดตรงทุกเรื่อง ยูกิจะเป็นคนพูดตรงทุกเรื่อง เขาจะไม่ค่อยโกหกไม่เคยโกหกเลยแหละยูกิไม่เคยโกหกเลยบอกเลย ยูกิจังไม่เคยโกหกแม่ไม่เคยโกหกพ่อเขาจะพูดตรงทุกเรื่อง เขาจะบอกเรื่องนี้นะแม่เรื่องนี้นะแม่ แต่ว่าถ้าใจเขาแบบ แม่มันยังนี่นะอันนี้นะเขาจะพูดแต่ตอนเนี้ยเหมือนว่า มีเขามีความสุขเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ทำให้เขาอยากกินอะไรก็ทำไปให้กิน อยากทำอะไรก็ให้ทำ แล้วคอยที่เอาผัดกะเพราไปส่งเขาได้ เขาน่าจะมากินข้าวนั่นแหละ หรือว่าจะให้เรียกมาเอาวะ คือบ่าพี่น้องขอย่างไปส่งเขาหรือเขามาเอา เอ๊ะหนึ่งเดินไปสองให้เขามาเอาเดินเดี๋ยวไปส่ง เรียกไปส่ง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 เรียกเออชนะ <laughs> ขอได้เรียก รอชมผลงานน้องยูนะคะโอเคค่ะผลงานก็คือผลงานค่ะรอชมติดตามได้เลย นี่ ประมาณนี้นะคะน้ำมันประมาณนี้ ว้าว เสียงนะคะเสียงกระทะเจือจานละ ไม่ได้เปิด อ๋อเรียลิตี้บะ เรียลิตี้สุดๆเลยเนี่ย ทำกับข้าว ขายกาแฟนะเลิศบ่หาร้อยกว่าคนเรียก กับแม่ต้องเรียกใช่ไหม อู้ใหญ่ทุกคน ถือกิน อยากให้ทุกคนได้กิน บอ อยากให้ทุกคนได้กินแต่ไม่ต้องได้กินหรอกจะจามเดี๋ยวนะไปเปิด เปิดประตูจะเข้ากัน โอ๊ย ว่ายากอีหยังดอกร้อนอยู่ก็ได้ ความยากจะมันมีหลายอยู่ นี่ เปิดให้เขาออกไปทางโน้น ไม่ให้เขาอยู่ตรงนี้เยอะ เปิดไปแล้วนะคะฝั่งเฟสโน้นก็จะหอม อ่าอันนั้นน่าจะเป็นเฟส ตึกอะไรอะ ตึก ตึก C ไหมตึกนั้นอะ A B C ใช่ตรงนี้ B มันมีหลายคนนะที่อยู่แถวเนี้ย ว้าย นี่ความหอมระดับสิบ กระเทียมพริกโดนน้ำมันเข้าไปหอมหุยหุยทั่วคอนโดแล้วนะคะ เบิ่งเนื้อหมูค่ะเต็มพูดเลย เต็มที่ไหมนี่ ได้แล้วนะคะ กระทะไฟฟ้ามันสุกเร็ว อยู่ตรงนี้เขาไม่ให้ใช้แก๊สเด้อคอนโดเนี้ยที่จริงเขาห้ามประกอบอาหารนะเป็น แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยฟังกันหรอกเขาย่างสากไว้ไม่พอจะกินฮอดแกงก็ไม่สม ของนางกินหน่อไม้สมดีดี หอมแทบไม่อุ้มหอมไหม แล้วไปผัดหมี่โคราชให้กินว้าอยากกิน หอมจะสัว เพิ่นว่าให้เขาเข้าไปไล่ในโรงงานว่าสนุก จังที่มีโชว์แบบ แต่เราไปโชว์กินดีกว่าแบบ สั่งอะไรมากินแล้วก็แบบ ให้แอดเราไปช่วยไลฟ์กันที่โรงงาน น้องยูจะไปไลฟ์ด้วยไง น้องยูเขาก็เลยอยากไลฟ์มี production แล้วให้แม่แม่ช่วยเขาไลฟ์แม่แม่วงลูกชิ้นเนี่ย ไปช่วยเขาไลฟ์วันที่ยี่สิบสี่เพราะเขาว่างไง แล้วก็ไปงานซัมเมอร์โซนิกไปเบิ้งลูกเขยข่อยต่อเด้อ ว่าแม่นลูกสาวเจ้ามานั่นคือพ่วงกันไปเนาะ เขาจะได้กำลังใจแฟนเขาเนาะ